เริ่มต้นข่าวแรกเลยดีกว่านะกับนางเอกประจำ Full House ของเรานั่นเอง
น้อง Aom Sushar นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยจากวงการภาพยนตร์แล้วก็ได้โกอินเตอร์ที่จีนนี่ต้องบอกว่าเธอดังมากๆจริงๆงานจ้างเยอะแยะมากมายก็ไม่แปลกใจว่าจะมีเงินเก็บนะคะบอกว่าจะทุ่มงบถึงสิบล้านบาทเนี่ยหรือกว่านั้นจะซื้อบ้านหลังใหม่นะคะเล่าว่าในตั้งใจจะให้บ้านหลังนี้เป็นของขวัญการทำงานของตัวเองและให้คุณพ่อคุณแม่และโดยคุณพ่อคุณแม่นะคะให้สิทธิ์เธออยากจะเลือกแนวไหนเอาเลยตกแต่งเองเป็นฝีมือออมนะคะสุดท้ายเธอก็แอบบ่นเรื่องงบประมาณที่โอ้โหตอนนี้มันแอบบานปลายอยู่เหมือนกัน
ถูกต้อง อือหือ
บ่นตลอดพ่อกับแม่เพราะว่าเพราะว่าที่บ้านออมก็เคยทำแบบหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยเขาจะรู้เรื่องบ้านแต่ว่าเราไม่รู้เรื่องไงเราเป็นแบบแนวทดลองเราทำเองเราก็จะบางทีเราค่าใช้จ่ายอะไรเราไม่ไม่รู้เลยพ่อกับพอพ่อกับแม่มายุ่งน้อยเลยบานเลย ส่วนใหญ่ทำเองหมดเลยค่ะแบบหาหาเองแล้วก็แบบแต่งบ้านเองแบบ ออกแบบเองด้วยบางส่วนเลยเหมือนเราทำงานมามาสักพักหนึ่งแล้วพอดีว่าเออบ้านจริงๆออมอยู่ที่โคราชก็เลยเอออยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเวลาพ่อคุณพ่อคุณแม่มาเนี่ยก็จะได้มาอยู่ด้วยกันแบบสะดวกเพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่อยู่คอนโด
ตกแต่งอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วยัง
อืมจริงๆก็ยังยังถือว่าไม่ไม่ได้เรียบร้อยทั้งหมดแต่ว่าก็อยู่ได้แล้วเราก็ค่อยๆแต่งไปอะค่ะ
ใจเย็นๆคุณน้อง
ใช่
นะของอย่างนี้เนี่ยค่อยๆเก็บรายละเอียดนะคะและต้องทำใจว่าช่างมักจะไม่ค่อยมาตามที่เรานัดค่ะ
เอ อผู้คนผู้มีประสบการณ์ ตอนนี้ห้องปูเป้เสร็จเรียบร้อยยัง
อืม เสร็จเรียบร้อยแต่มีอะไรเจ๊งเพิ่มเติมก็ต้องตามช่างมาใหม่
นั่นนะสิ เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยน้องออมด้วยนะคะ
นะคะ